สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาและราศีกรกฎทุกคนทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับช่องหมอหนิงTarotนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปอ่านดวงชะตาชาวลัคนาราศีกรกฎ ในช่วงที่ดาวพระเกตุจรย้ายเข้าสู่ภพเรือนที่ สิบสอง ของชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าจะส่งผลอะไรกับชาวลัคนาราศีกรกฎบ้าง เป็นการทำนายในภาพรวมนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง โปรดเก็บแต่พลังงานดีๆกลับไปนะคะ ดูได้ทั้งโหราศาสตร์ไทย โหราศาสตร์ตะวันตก ดูได้ทั้งลัคนาเกิดแล้วก็ราศีเกิดนะคะ จะเกิดอะไรขึ้นกับชาวลัคนาราศีกรกฎคะในช่วงที่ดาวพระเกตุจรเข้าสู่ภพเรือนที่ สิบสอง ไพ่ใบแรกนะคะ อัศวินถือไม้เท้า คำว่าสนใจเนาะ ความสัมพันธ์ The Lover แล้วก็ ความภูมิใจไพ่พิเศษนะคะ เพื่อนฝูง สามถ้วย เอื้อเฟื้อ หกเหรียญ แล้วก็สร้างสรรค์อัศวินถือถ้วย เอาอยู่สเตรง ล่องลอย เจ็ดถ้วย ตื่นรู้ Judgment แล้วก็กังวลใจ The Moon เป็น เรื่องราวของการ เหมือนคุณจะได้ตื่นรู้หรือ คุณจะได้หลุดพ้น จะได้หลุดพ้นจากอะไรบางอย่าง แล้วก็ช่วงนี้ความสัมพันธ์ดีขึ้นนะคะ เหมือนคุณจะได้หลุดพ้นจากความกังวลใจหรือการวิตกกังวลการคิดมากกับอะไรบางอย่าง ตอนนี้มีเรื่องให้ต้องน่ายินดี มีเรื่องของความสำเร็จบางอย่างที่จะเกิดขึ้น คุณดู เป็นเรื่องของการพัฒนาตัวเองเนาะ ก่อนหน้านี้อาจจะมีเรื่องราว ที่คุณจะต้องรับมือกับอะไรหลายๆอย่าง หรือมีโปรเจกต์มีงาน มีเรื่องที่จะต้องทำเยอะ แล้วก็เป็นเรื่องของการต้องรับมือกับหลายๆสิ่ง ในเรื่องของครอบครัว ความรัก การงาน ที่ตัวของคุณเป็นคนที่ อดทนค่ะ คุณเป็นคนที่อดทนมากๆ ในบางครั้งก็อาจจะ มันมีเรื่องที่ต้องอดทนในด้านของอารมณ์ ความรู้สึกต่างๆ เหมือนคนอื่นมองคุณด้วยสถานการณ์ที่แบบ เชิดชูคุณนะคะ เขามองคุณเป็นคนที่เข้มแข็ง เป็นคนที่ เพอร์เฟกต์ เป็นคนที่รับมือกับทุกๆสิ่งได้ดี แล้วก็เป็นคนที่ โปรไฟล์ดีมากๆค่ะ แต่ในใจจริงๆของคุณอ่ะ มันมีทั้งเรื่องของความเศร้า ความรู้สึกกดดัน ความรู้สึกผิดหวัง ถ้าจะเรียกง่ายๆก็คือน่าชื่นอกตรมเนาะ มันเป็นหลายๆอย่างที่เข้ามาประเดประดังในเรื่องของชีวิตของคุณ ทำให้คุณจะต้อง จัดการสถานการณ์ทุกๆอย่าง คนที่มองมาก็เลยดูคุณเป็นคนที่แบบ เอ่อ เพอร์เฟกต์อะค่ะ ดูดีไปซะทั้งหมดเลย แต่จริงๆแล้วคุณก็รับมือกับอะไรหลายๆอย่าง ความกดดันอะไรหลายๆอย่าง ก็ เป็นสิ่งที่ดีที่คุณเรียนรู้ในเรื่องของการปรับอารมณ์ปรับตัว ทุกๆอย่างได้ดี ช่วงนี้อาจจะมีเรื่องของ การได้รับสิ่งดีๆ การถูกอุปถัมภ์ แล้วก็มีเรื่องของการเฉลิมฉลองหรือวงสังคมของคุณ ช่วงนี้อาจจะต้อง เอ่อ เข้าไปสู่วงสังคมเยอะขึ้น การเดินทาง การ การพัฒนา skill ในเรื่องของการงานก็ได้ ช่วงนี้การงานโดดเด่นมากๆ แล้วก็มีเกณฑ์ที่ความรักจะวิ่งเข้ามาด้วยเหมือนกัน บางท่านก็อาจจะเป็น ข่าวดีในเรื่องของความรัก มีคนมารักมาชอบ ช่วงนี้หัวบันไดบ้านไม่ค่อยแห้งเนาะ คุณดูจะมีเรื่องของ เอ่อความมีเสน่ห์ เสน่ห์ในตัวคุณก็จะได้ทั้งเรื่องของงาน การเข้าไปหาลูกค้า การพบปะผู้คน ช่วงนี้ดูจะเป็นที่ดึงดูดในเรื่องของการดีลงานก็ได้งาน การ เอ่อ การเป็นอินฟลูเอนเซอร์ การค้าการขายดูจะเฮงจะปังมากๆในช่วงนี้เหมือนผลงานของคุณมันโปรโมตตัวเองอะค่ะ คุณเฝ้าทำมาก่อนหน้านี้หรือพยายามก่อนหน้านี้มันเป็นผลสำเร็จที่เกิดขึ้นในช่วงนี้ด้วย แล้วก็ความรักโดดเด่นมากๆ มีเกณฑ์ที่จะมีความรักดีๆเข้ามานะคะ อาจจะมาจากเพื่อน อาจจะมาจากวงสังคมใหม่ๆที่คุณเข้าไป หรือการเดินทาง การติดต่อในเรื่องของงาน มีเกณฑ์จะได้ เจอกับความรักด้วย แล้วก็ เป็นเรื่องที่คุณจะได้ เป็น เป็นช่วงที่คุณจะได้ทำอะไรหลายอย่าง หลายๆอย่างที่จะ จะยุ่งมากๆในช่วงเวลานี้ด้วย ดาวพระเกตก็มาในเรื่องของการกระตุ้น กระตุ้นให้คุณลุยสู้ แล้วก็กระตุ้นให้คุณได้ลงมือทำอะไรบางอย่าง หรืออาจจะกระตุ้นในเรื่องของความรักได้ด้วยนะคะ เพราะว่า เอ่อมันเป็นเรื่องของการบุกเบิกริเริ่ม แล้วก็ไพ่ขึ้นมาถึงในเรื่องของความสัมพันธ์ กับความรักระเบิดขึ้นมา ความรักกำลังจะผลิบานสำหรับคนที่อยากมีความรัก ก็อาจจะเป็นชาวลัคนาราศีพิจิก อาจจะเป็น ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู อาจจะเป็นชาว ลัคนาราศี สิงห์ มีเกณฑ์จะได้พบได้เจอนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณอีก มีเกณฑ์การได้เดินทางการผจญภัยขึ้นมา คุณจะได้ทำอะไรตามเป้าหมายหรือตามความฝันของตัวเอง แต่ก็ต้องระวังเนาะ ช่วงนี้อาจจะมีคนมาล่อลวง มาหลอกมาโกง มาหวังผลประโยชน์รายได้อะไรจากคุณก็ได้ แล้วก็แรงดึงดูด คุณมีเสน่ห์ค่ะ ช่วงนี้อาจจะมีเสน่ห์ดึงดูดในเรื่องของคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญา การค้าการขายหรือถ้าใครเป็นพ่อค้าแม่ค้าก็จะดึงดูดในเรื่องของลูกค้าเข้ามา หรือถ้าเป็นในเรื่องของความรักก็มีโอกาสจะจะมีความรักเข้ามาหาคุณนะคะ ในช่วงนี้ แข็งแกร่ง คุณจะ ได้ทำอะไรบางอย่างที่มันเหนื่อย มันจะมีเกณฑ์เหนื่อยอะค่ะ อืม แต่ว่า เอ่อ ว้าว แต่ว่าการเงินดีมาก เหนื่อยหนัก แต่การงานดีก็ทำให้การเงินดีตามไปด้วย แต่ให้ระวังในเรื่องของสุขภาพนะคะ อาจจะต้องพักผ่อนหน่อยนะ หรือถ้าใครจะลงทุนร่วมหุ้นต้องชะลอชะลอไว้หน่อย มันมีเกณฑ์จะได้ทำ แต่ต้องชะลอจังหวะนี้ไว้หน่อย อาจจะทำให้คุณเสียเงินเสียทองได้ เพราะว่ามันมีเรื่องของอุปสรรคปัญหา เพราะว่า ดาวพระเกตที่เข้าไปอยู่ในภพเรือนที่ สิบสอง มันเล็งเข้าไปสู่ภพเรือนอริ และดาวเจ้าเรือนอริอยู่ใน ภพเรือนนี้ด้วยก็หมายถึงคุณ คุณจะเอาชนะศัตรูได้ แล้วก็ อริแพ้ภัย แต่ว่ามันก็เป็นในเรื่องของ การต้องลงมือทำอะไรหลายๆอย่าง มันมีความความเหนื่อย ก็เป็นในเรื่องของความอ่อนล้าอ่อนแรงอ่อนกำลังได้ ก็พยายามดูแลตัวเองหน่อยนะคะ บางท่านก็จะมีงาน งานเร่งงานด่วนงานลับๆงานเบื้องหลังงานที่ต้องไปช่วยผู้อื่นมันก็มีเข้ามาในช่วงนี้ด้วย ก็แต่ก็เป็นเรื่องที่ดี เพราะว่า เป็นการบุกเบิกริเริ่มและทำได้สำเร็จด้วย เพราะว่า คุณจะไร้คู่แข่งอริแพ้ภัยค่ะ คู่แข่งจะตายเรียบช่วงนี้ คุณทำอะไรก็ดูจะโดดเด่นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันกับไพ่สำรับนี้ จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณอีกคะ ชาวลัคนาราศีกรกฎ เครม ฟ้าใหม่กำลังเกิดขึ้นนะคะ Rich เหมือนคลื่นลมมันมันสงบลงแล้ว คุณกำลังได้โอกาสดีๆเข้ามา แล้วก็มีเกณฑ์ที่คุณจะได้เสี่ยงทำอะไรบางอย่าง แล้วก็เป็นการเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งที่ทำให้คุณ อาจจะไม่คาดฝันก็ได้ เช้งการเปลี่ยนแปลงขึ้นมา เหมือนคุณจะถูกโปรโมทเนาะ คุณจะเสียงดังขึ้น คุณจะมีความมั่นใจมากขึ้น จะมีคนเห็นหรือรับฟังสิ่งที่คุณพูดในช่วงนี้ด้วย คุณจะดูเป็นที่ที่น่าจับตามอง เป็นจุดสนใจ แล้วก็การเติบโตบางท่านได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือบางท่านอาจจะเป็นข่าวดีเข้ามาในช่วงนี้ การคิดนอกกรอบหรือทำอะไรที่ไม่เหมือนคนอื่น อาจจะเป็นจุดเด่น แต่ว่ามันจะทำให้คุณก้าวหน้า คุณมี energy เยอะมากๆ แล้วก็เป็นช่วงที่คุณ โอ้มีความสุขค่ะ เป็นเรื่องของเวลา เป็นเรื่องราวที่ดีๆเข้ามา เป็นเวลาของคุณ need ช่วงของความสุข การ การพักผ่อน บางท่านอาจจะไปพักผ่อนก็ได้ ไปเติม energy ไปเติมไฟ ไปเติม passion ให้กับตัวเองเนาะ ถึงเวลาที่คุณจะ หลุดพ้นจาก ภาระอะไรบางอย่าง ทำให้คุณรู้สึก happy กับตัวเอง หรือการงานมันเหนื่อย มันหนัก มัน มันยุ่งมาก แต่คุณรู้สึกมีความสุขกับการทำงาน แล้วก็คุณรู้จักแบ่งเวลาเป็น ช่วงนี้ก็อาจจะปรนเปรอตัวเองบ้าง ให้เวลาความสุขกับตัวเอง โดยการพักผ่อน โดยการเที่ยว โดยการดูหนังฟังเพลง ดูคุณจะมี energy ของความแบบ ปลดปล่อยอารมณ์ความรู้สึกภายในเนาะ แล้วก็มีความสุขกับตัวเองมากๆในช่วงนี้ ชาย คุณดูจะโดดเด่นค่ะในช่วงนี้ คุณมีแสง คุณมี กำลังใจ แล้วก็เป็นเรื่องของความปรารถนาที่จะสำเร็จผล ไม่ว่าคุณคาดหวังสิ่งใด มีเป้าหมายอะไร คุณจะทำได้สำเร็จ เพราะไพ่คำว่าภูมิใจขึ้นมา คุณจะทำได้ คุณจะแก้ไขปัญหาได้ แล้วก็สิ่งดีๆที่เข้ามา คุณก็สามารถที่จะ จะเก็บไว้ได้ บางท่านก็แบบอาจจะเป็นเรื่องราวบางอย่าง อาจจะเป็นตำแหน่งหรือหน้าที่อะไรบางอย่างที่คุณต้องทำ คุณทำได้ คุณมีศักยภาพเพียงพอ แล้วก็คุณ คุณแก้ไขปัญหาได้ดี สเตรงอะค่ะ เอาอยู่ทุกๆสถานการณ์ ไม่ว่าจะหนักจะเหนื่อยจะ จะท้อแท้แค่ไหนคุณก็ทำได้ ก็เป็นเรื่องของความน่ายินดี แล้วก็ความสำเร็จที่เกิดขึ้นกับตัวของคุณด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกับไพ่สำรับนี้หน่อยสิว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณอีก หยุดนิ่ง Justice ขึ้นมาเนาะ กักตัวแล้วก็ทรหดอดทน มีเกณฑ์ที่คุณจะได้ทำอะไรบางอย่าง แต่ว่าอย่าทำในเรื่องของผิดกฎหมายนะคะ เพราะว่าไพ่ ขึ้นมาเตือนในเรื่องของตัวบทกฎหมาย ขอให้ซื่อตรงกับตัวเอง ทำในสิ่งที่ถูกต้อง ทำในสิ่งที่ไม่ผิดศีลผิดธรรม ไม่ผิดกฎหมาย จะทำให้คุณก้าวหน้าได้ แล้วก็ คุณจะได้ทำอะไรบางอย่างจริงๆนะคะเนี่ย ได้ลงมือทำอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณ ต่อยอดในเรื่องของการงาน ทำให้คุณมีความ มีความมั่นคงในเรื่องของหน้าที่การงาน หรือการลงมือทำอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ถูกต้องที่ไม่ผิดศีลผิดธรรมของคุณ ทำให้คุณเติบโตก้าวหน้าได้ แล้วก็ บางท่านก็เป็นช่วงที่คุณจะ เดินทางนะคะ อาจจะได้เดินทาง เดินทางไกล เดินทางต่างประเทศได้เหมือนกัน ก็มีโอกาสจะเติบโตก้าวหน้ากับสิ่งที่คุณโฟกัส กับสิ่งที่คุณลงมือทำในช่วงนี้ มันจะสำเร็จได้ด้วยตัวของคุณ ด้วยการไม่ทำผิดกฎหมาย ไม่ทำผิดศีล เป็นเรื่องที่ดีค่ะ แล้วก็รักตัวเองเยอะๆนะคะ ไพ่ของคำว่ากักตัวคือรักตัวเองเยอะๆ พยายามอยู่กับตัวเอง รักตัวเอง มีสติทุกครั้งกับการทำอะไร ที่ที่ต้องเอ่อใช้ในเรื่องของการลงทุนร่วมหุ้นต่างๆ อืม มันเป็นเรื่องของการป้องกันตัวเอง ก็ขอให้คุณ เหมือนไพ่ขึ้นมาเตือนในเรื่องของการพักผ่อนเนาะ เพราะดูคุณจะเหนื่อยกับการทำงานเยอะ พักผ่อนให้เพียงพอแล้ว ไอเดียต่างๆ หรือการตัดสินใจของคุณมันจะแม่นยำมากขึ้นค่ะ ก็ประมาณนี้ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมรับฟัง ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์น่ารักน่ารัก หรือไม่ก็ support หมอหนิงได้ในทุกๆช่องทางทางช่อง Super Thanks ก็ได้ แล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะคะสำหรับการให้ทิปให้ Thanks สำหรับการกดไลค์ กดแชร์ สำหรับการให้ค่าขนม แล้วก็คอมเมนต์น่ารักน่ารักกลับมา แล้วเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีค่ะ